ยื่น 4 ข้อเสนอนะครับหลังพรรคประชาธิปัตย์ย้ายเวทีปราศัยคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมจากเวทีสามเสนนะครับมาที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนื่องจากเป็นการชุมนุมฝ่าฝืนในพื้นที่ประกาศใช้พรบความมั่นคงพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าพบพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อยื่น4ข้อเสนอหลังพรรคประชาธิปัตย์ได้ย้ายเวทีต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมจากที่สถานีรถไฟสามเสนมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและประกาศจะปักหลักชุมนุมยืดเยื้อ พลตำรวจตรีอดุลเปิดเผยว่าการเจรจาได้ขอให้แกนนำพรรคประชาธิปัตย์เปิดช่องทางจราจรถนนผ่านฟ้าลีลาศ2ช่องทางเพื่อให้รถได้สัญจรได้อีกทั้งในวันที่ 10 และ 18 พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะมีขบวนเสด็จมาที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามจึงอยากให้ผู้ชุมนุมเปิดเส้นทางรวมถึงแจ้งให้ทราบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเขตพระนครซึ่งอยู่ในพื้นที่บังคับตามพรบความมั่นคงซึ่งพลตำรวจเอกอัศวินรับปากว่าจะนำข้อเสนอทั้งหมดแจ้งให้กับแกนนำพรรคประชาธิปัตย์รับทราบต่อไป ส่วนบรรยากาศการชุมนุมขณะนี้นะครับมีแนวร่วมและแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมโดยมีประชาชนร่วมชุมนุมอย่างต่อเนื่องส่วนการจราจรบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยติดขัดอย่างหนักนะครับมีตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ขณะที่การชุมนุมที่แยกอุรุพงษ์ยังคงเป็นไปต่อเนื่องโดยกิจกรรมบนเวทียังคงเป็นการปราศัยคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมสลับกับการเล่นดนตรีแกนนำผู้ชุมนุมยืนยันว่าจะไม่ยุบเวทีไปรวมกับกลุ่มผู้ชุมนุมของพรรคประชาธิปัตย์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะมีความเป็นอิสระตามแนวคิดไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองถึงแม้ว่าการชุมนุมจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันเพื่อคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมก็ตามแต่อาจจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือทำกิจกรรมร่วมกันในบางเรื่องเพราะมีเป้าหมายเดียวกัน ส่วนแนวทางการเคลื่อนไหวหลังจากนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับแกนนำที่จะประชุมและมีมติออกมาแต่ในวันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนขบวนอย่างแน่นอนแต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าจะเป็นสถานที่ใด